ห้า ภารกิจ หนึ่ง ปลูกฝังระเบียบวินัย คุณธรรม และจริยธรรม แก่ครู นักเรียน และบุคลากรของโรงเรียน สอง พัฒนาการเรียนรู้สู่ความเป็นเลิศ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สาม ส่งเสริมทักษะด้านศิลปะ ดนตรี และกีฬา สี่ พัฒนาสิ่งแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ห้า พัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการสื่อสาร หก ยึดหลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการและชุมชนมีส่วนร่วม เจ็ด พัฒนาครูและบุคลากรให้มีศักยภาพในการแข่งขัน แปด ส่งเสริมการใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอก เก้า ครูและนักเรียนใช้แหล่งการเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกอย่างมีประสิทธิภาพ ผลการดำเนินงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ด้วยศักยภาพทางการศึกษาและการพัฒนาที่ไม่หยุดยั้งทางด้านการบริหารจัดการ งานวิชาการ อีกทั้งยังได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองทุกท่าน ที่ช่วยการส่งเสริมลูกนาวิกให้ประสบผลสำเร็จ และพร้อมที่จะพัฒนาต่อไปในปีการศึกษาหน้า ทำให้เกิดผลการดำเนินงานที่น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ดังต่อไปนี้ ด้านสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้รับเลือกเป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเหรียญทอง รอบแรก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้รับเลือกเป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเหรียญทอง รอบสอง ด้านบุคลากร นางอรุณีขุนสะอาดศรี ได้รับเลือกเป็นครูดีในดวงใจ ระดับชั้นปฐมวัย นางอุดมรักสอนพรหม ได้รับเลือกเป็นครูดีในดวงใจระดับช่วงชั้นที่หนึ่ง นางอุทัยวรรณไร้ ได้รับเลือกเป็นครูดีในดวงใจระดับช่วงชั้นที่สอง นางดวงดาวปัทมอนุพงศ์ ได้รับเลือกเป็นครูดีในดวงใจระดับช่วงชั้นที่สาม ด้านวิชาการ ทางโรงเรียนได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันการแข่งขันทักษะทางด้านวิชาการ ทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับภูมิภาค ซึ่งได้รับรางวัลเป็นจำนวนมาก การสอบคัดเลือกนักเรียนเข้าเรียนต่อในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ของโรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญ แห่งมหาวิทยาลัยบูรพา นักเรียนที่ผ่านการสอบคัดเลือกมีดังนี้ หนึ่ง นางสาวขวัญชนกวังดาด สอง นางสาวชนาการจุลมน สาม นางสาวอัญชรีวรรณสารจันทร์ สี่ นางสาวอัชราพรกังแฮ ห้า นางสาวณัฐนี นิยมไทย การสอบคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาปีที่สี่ โครงการ Gifted โรงเรียนชนกัญญานุกูล จังหวัดชลบุรี มีผู้ผ่านการคัดเลือกดังนี้ หนึ่ง นางสาวขวัญชนกวังดาด สอง นางสาวชนาการจุลมน การสอบคัดเลือกเข้าศึกษาต่อระดับปวช สาขาเตรียมวิศวกรรมศาสตร์ วิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ผู้ผ่านการคัดเลือกได้แก่ หนึ่ง นายสุทธินัทลายเงิน สอง นายรังสิมันทองหยาด กิจกรรมทักษะภาษาอังกฤษ English Camp ค่ายวิชาการที่ทุกเสียงตอบรับจากผู้ปกครองและลูกนาวิกว่าเป็นค่ายวิชาการที่สนุกที่สุด ที่ได้ทั้งการเพิ่มพูนทักษะภาษาอังกฤษ และการสร้างสังคมการอยู่ร่วมกันอย่างสากล กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนและกิจกรรมพิเศษอื่นๆ ภาคฤดูร้อน ลูกเสือและเนตรนารี เป็นกิจกรรมที่ได้รับความร่วมมือจากนักเรียนด้วยดีเสมอมา ซึ่งทำให้การดำเนินการเป็นไปด้วยความราบรื่น และสร้างความสามัคคี ระหว่างครูและนักเรียนด้วยกันเอง กิจกรรมส่งเสริมด้านกีฬา เป็นกิจกรรมที่ได้รับความสนใจ และให้การสนับสนุนจากท่านผู้ปกครองด้วยดีเสมอมา ได้แก่ กีฬาเทควันโด มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในเรื่องศักยภาพของผู้เรียน และได้รับการตอบรับที่ดียิ่งจากผู้ปกครอง กีฬาว่ายน้ำ จากการจัดกิจกรรม ทำให้เห็นถึงพัฒนาการทางด้านร่างกายของลูกนาวิก ที่มีขีดความสามารถด้านกีฬาอย่างรวดเร็ว ไม่แพ้กีฬาชนิดอื่น โดยทางโรงเรียนได้รับความร่วมมือในการใช้สถานที่ของสระว่ายน้ำ หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน ที่สะอาด ปลอดภัย และใกล้บ้าน กีฬาลีลาศ กีฬาใหม่ ช่วยสร้างเสริมบุคลิกภาพให้กับผู้เรียนได้เป็นอย่างดี โดยมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านกีฬาลีลาศ เป็นผู้ควบคุมและผู้สอน สี่ กิจกรรมส่งเสริมด้านสุนทรียศาสตร์ ได้แก่ ดนตรีไทย ดนตรีสากล นาฏศิลป์ ห้า กิจกรรมส่งเสริมทางด้านเทคโนโลยี การอบรมคอมพิวเตอร์ให้กับนักเรียน บุคลากรทางการศึกษา บุคลากรทางด้านการทหาร และบุคคลภายนอก เป็นเวลาเกือบ ห้าสิบ ปีของการดำเนินการทางการศึกษา ที่มุ่งเน้นการสร้างกระบวนการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน และสร้างสรรค์บุคลากรที่ดีให้กับสังคมอย่างไม่หยุดยั้ง ทั้งนี้การดำเนินการจะไม่สำเร็จได้ด้วยดี หากมิได้รับความร่วมมือและสนับสนุนจากหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน บุคลากรทางการศึกษาที่มีคุณภาพทุกฝ่าย และที่ขาดมิได้ คือความไว้วางใจของท่านผู้ปกครอง ที่เชื่อมั่นและให้การสนับสนุนทางโรงเรียนมาโดยตลอด ความร่วมมือ ร่วมใจอย่างต่อเนื่องของทุกฝ่าย จะเป็นแรงผลักดันที่สำคัญ ให้กับลูกนาวิก ได้ไปสู่การเป็นประชากรที่มีคุณภาพของสังคม และประเทศ ให้สมกับปรัชญาโรงเรียนที่ว่า ลูกนาวิก เรียนดี มีวินัย ใจเมตตา
ให้รู้รักสา